เนื่องในวันวิสาขบูชาวันนี้ก็พาเด็กๆนะครับ มาก่อเจดีย์ทรายภายในวัดนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ
อันนี้หมูหายนี่ เอาบอกวิธีเนี่ยเอาดินใส่ยังไม่แตกนะ เพชร เดี๋ยวเลยก็เดี๋ยวพาไปกินน้ำ
มาเขากล้องยังไง
ครับนี่ทำอะไร สวยๆเลือกไปสวยๆ ไปคุณดู
สวยเลย
สวยสวย
คุณเป็นพาลงมาส่งแล้ว
เข้ากัน